นักร้องสาวชื่อดังเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้เผยคลิปให้ทิปลุงขับแกร็บ พร้อมสมทบเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมให้อีกจำนวนหนึ่งแถมบอกถ้ามีอะไรอยากให้ช่วยอีกโทรมาหาได้เลย งานนี้ก็ทำเอาคุณลุงขับแกร็บซาบซึ้งจนร้องไห้ออกมาหลังจากเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ให้ทิปลุงขับแกร็บพร้อมสมทบเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมให้อีกจำนวนหนึ่งแถมบอก ถ้ามีอะไรอยากให้ช่วยอีกโทรมาหาได้เลย โดยในคลิปดังกล่าวเจนนี่ได้ถามคุณลุงขับแกร็บว่ามาส่งอะไรคะก่อนจะเตรียมทิปเอามาให้ลุง พร้อมกับถามลุงกินข้าวหรือยังกินมื้อไหนลุงตอบผมกินมื้อเดียวกินมื้อเที่ยง เจนนี่ถามต่อแล้วจะกินอีกไหม แล้วเข้าบ้านกี่โมงด้านคุณลุงตอบกลับว่าไม่เกินสามทุ่มเจนนี่ถามคุณลุงต่อว่า วันหนึ่งขับแกร็บได้กี่บาทได้ถึงวันละเจ็ดร้อยไหม จากนั้นนักร้องสาวได้ยื่นเงินค่าสั่งก๋วยเตี๋ยวให้ลุงสองร้อยเจ็ดสิบสามบาทเป็นแบงค์ห้าร้อย แล้วบอกหนูให้ไม่ต้องทอนก่อนจะควักเงินอีก สามพัน บาทให้สมทบไปอีกพร้อมบอกหนูช่วยใช้หนี้ลุง ทำเอาลุงร้องไห้จนเจนนี่ต้องปลอบลุงอย่าร้องไห้สิลุงไม่ต้องไหว้หนู เดี๋ยวเอาเบอร์ลุงไว้มีงานให้ทำจะโทรหาเวลาให้ไปส่งของให้ เจนนี่บอกคุณลุงอีกว่าหนูเคยจนเคยเป็นหนี้สิบล้านแต่หนูเป็นนักร้องมีชื่อเสียง หนูใช้หนี้แล้วก็ซื้อบ้านซื้อรถหนูเป็นคนชอบคนสู้ชีวิตมากหนูจะบอกว่าลุงเก่งมากๆเก่งแบบนี้ใครไม่เห็นแต่หนูเห็นให้ลุงแข็งแรงนะ ถ้าไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยหรือถ้าลุงต้องการความช่วยเหลือลุงโทรมาหาหนูนะ เดี๋ยวหนูให้เบอร์โทรไว้เผื่อลุงต้องการความช่วยเหลือหรือต้องไปหาหมอหรือไม่มีข้าวกิน ฝนตกขับรถไม่ได้ลุงโทรมาหาหนูนะหนูใจดีส่วนลุงขับแกร็บตอบเพียงสั้นๆว่าแค่นี้ก็เห็นแล้ว เจนนี่ตอบรับไม่เป็นไรเข้าใจลุงมากๆนะคะถ้าลุงเครียดลุงร้องไห้ไม่มีเงินเมื่อไหร่ลุงโทรมานะ ช่วยเหลือกันแต่ไม่เยอะนะคุณลุงรีบบอกด้วยน้ำเสียงสั่นเครือแค่นี้ก็เยอะพอแล้ว